ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสู่ขู่สุขดเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดเดินทางมาทำบุญนะครับเป็นมื้อวันพระนะครับพี่น้อง FC ครับก็เลยมาเก็บบรรยากาศ สู่พี่สู่น้องเฮาชมนะครับเพราะว่า มื้อนี้นะครับ <coughs> ตัวเลขของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับแอดจะปล่อย เพราะว่าอาจารย์ให้จับคู่แล้วเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ที่เขามาใหม่ยังพันเห็นนะครับก็คือนี่คือ อ่างแท่นพระเมียธรณีนะครับพี่น้อง FC แอดเฮ็ดมาอยู่นี่3 ปีแล้วนะครับเนาะเพิ่งจะสำเร็จปีนี้ละพี่น้อง FC รอ ทาง โรงงานนะครับเพิ่นลง เก็บรายละเอียดนะครับองค์พระเมียธรณีนะครับนี่คือแท่นพระเมียธรณีครับพี่น้อง FC ครับเพิ่นจะนั่งอยู่เทิงแท่นนี่เนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ รอบข้างนะครับจะประดับนะครับดอกไม้นะครับพี่น้อง อันนี้แอดบ่ระบายสีนะครับเพราะว่ามันมีน้ำนะครับน้ำมันหน้าฝนมันจะ ฝนตกดูนะครับก็เลยจะเอาดอกไม้กระถางดอกไม้มาวางอ้อมนะครับพี่น้อง ครับแล้วก็จังค่อยสิ เฮ็ดเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับจังค่อยสิบวงสรวงนะครับ ครับมื้อนี้นะครับแอดเดินทางออกมานะครับพี่น้องผู้ใดโชคผู้ใดหมานเด้อนะครับลาวพัฒนามื้อแลง บ่แม่นมื้อแลงนะครับมื้ออื่นยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง ก็คือ ยังขาดทุนทรัพย์อยู่นะครับผู้ใดอยากร่วม ขุดน้ำบ่อก่อศาลานะครับ ก็เชิญชวนได้นะครับพี่น้อง FC ครับเชิญชวนหรือว่าทักเข้ามา ทางแอดได้นะครับเนาะเพราะว่า ยังขาดเหลืออยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับพี่น้อง FC งบประมาณ ครับแอดก็ หวังว่าพี่น้องเฮานะครับ คงสิมีน้ำจิตน้ำใจร่วมทำบุญทำกันกับแอดเนาะครับเนาะ ครับก็เฮ็ด อันนี้เป็นศาลาหน่อยนะครับบ่น้อยดอกพี่น้องใหญ่เติบอยู่ ครับจะเฮ็ดเป็น กองอำนวยการนะครับกองอำนวยการนะครับพี่น้องซี่ กองอำนวยการเวลามีบุญมีงานก็ ให้ญาติโยมได้มานั่งมาเศร้าแล้วก็ ครับเป็นยามบุญยามงานนะครับจะเฮ็ดเป็นหม่องให้ พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นนะครับได้มา นั่งพักผ่อนก่อน จะเข้าทำพิธีในศาลานะครับ ครับหลังจาก แอดเดินทางมาวัดแล้วนะครับทำบุญแล้วนะครับ จังค่อยจิปล่อยแนวทางได้พี่น้องสิอันนี้ พาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศซะก่อนนะครับ ครับยังบ่ได้เอาพระขึ้นอยู่พี่น้องซี่เพราะว่า ช่วงเดือน6นะครับจังค่อยสิ เอาพระขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าวันสงกรานต์เอาเพิ่นลงมาสรงน้ำนะครับพี่น้องอันนี้ทางภาคอีสานเพิ่น เอา <coughs> พระพุทธรูปนะครับมาตั้งไว้ให้ญาติโยมได้มา สรงน้ำสรงในเนาะครับเนาะ ครับนี่คือวัดป่านะครับพี่น้องซี่วัดป่านะครับ ครับวัดป่าสามัคคีธรรมนะครับ ครับบริเวณนี้เห็ดออกเบิดนะครับพี่น้องซี่เห็ดจะออกทุกยี่ห้อเลยนะครับบ่ว่าเห็ดละโงกเห็ดเพาะนะครับเนาะเกิดเบิดนะครับ ครับนี่คือศาลปู่ย่าที่แอดเดินทางมาขอโชคลาภอยู่ นำปู่นำย่าประจำนะครับพี่น้อง ก็คือเป็น หม่องได้โชคได้ลาภอยู่นี่นะครับเริ่มต้นที่แรกๆนะครับเนาะ ครับก็เลย แอดก็ สัญญากับเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับว่าจะเฮ็ด เป็นศาลขึ้นมาให้เพิ่นนะครับมันสำเร็จนะครับเลขปังอีหลีปีนั้นเนาะครับเนาะปี65ครับปี65นะครับถือเลขนี่เป็นวาเลนเนาะครับเนาะ ครับก็เลยมาเฮ็ด มาสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มาบวงสรวงใหญ่แล้วก็อัญเชิญ ปู่ย่าเพิ่นมา <coughs> ประทับนะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือภูมิอยู่ในวัดนะครับ ครับหลังจากนี้แล้วนะครับเนาะจังค่อยไปรอชมแนวทาง ลาวพัฒนานะครับชุดจับคู่ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับแอดขอตัวเข้าไปในศาลาก่อนนะครับไปใส่บาตร สะก่อนเพราะว่าแอดเพิ่งเดินทางมาฮอดมาถึงเนาะครับเนาะเลยมาเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเฮา ชมไปนำกันนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ แอดนะครับ รอบนี้นะครับ บนไว้นะครับเนาะ ถ้าเลขลาวพัฒนาเขานะครับแอดจะ มาเฮ็ดศาลต่อนะครับ ครับศาลต่อศาลาให้มันแล้วนะครับพี่น้องที่เหลืองบประมาณอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับ จะแล้วนะครับ ส่วนพื้นทางใต้นะครับเนาะให้มันอยู่ดินก่อนมันอยู่น้ำ <coughs> จังค่อยสิเทพื้นนะครับพี่น้องซี่ จังค่อยสิเทพื้นแล้วจังค่อยสิติดกระเบื้องนะครับ <coughs> เอาเขาไปทำบุญใส่บาตรนำกันซะกันพี่น้อง FC จังค่อยไปรอชมแนวทางไปนำกันเนาะครับเนาะ
ครับพี่น้อง FC ครับหลังจาก ทำบุญแล้วนะครับแอดก็เดินทางครับนะครับพี่น้อง ครับมาชมแนวทางนำกันนะครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพราะว่าแอดเขียนไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวแอดหาหม่องจอดรถซะก่อนนะครับ จังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเฮาชมไปนำกันนะครับ ครับ วัดป่าสามัคคีธรรมนะครับพี่น้อง FC เดินทางมาทำบุญนะครับ วัดบ้านของแอดนะครับเนาะ ครับงวดนี้นะครับ อาจารย์ปัญไหมานะครับ เป็นชุดวินใหญ่พร้อมนะครับเนาะ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับสั่งจับคู่พร้อมนะครับพี่น้อง FC ครับให้แอดจับคู่ ให้พี่น้อง FC เฮาด้วยความเป็นห่วงของเพิ่นนะครับ พี่น้อง เอาอาจารย์นักคำนวณหรือว่าอาจารย์ วางแนวทางหรือว่าอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับเพิ่นได้มาตัวใดแล้วก็ จับเวียนกันตัวใดนะครับ พี่น้อง FC เลขเวียนชุดใหญ่นะครับ พี่น้องก็มี 580374เป็นเลขวิน4ตัวนะครับ วินชุดใหญ่เนาะครับเนาะตำเล่าว ครับ จับคู่นะครับพี่น้องซี่ก็มีอยู่ทั้งเบิดนะครับ10คู่นะครับเป็นเลข10คู่นะครับป้องกันไว้นะครับเนาะ เพราะว่า เลขนะครับอาจารย์ได้ออกมางวดนี้ คล้ายๆกับว่านะครับเขากระลัดกลุ่มคือกันนะครับเนาะ ครับรัดกลุ่มคือกันว่าเสียวตัวใดมาออกแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นรู้แล้วนะครับ จักผู้ใดสิไว้ตัวท่านบ่ท่านนะครับพี่น้องซี่รอบนี้นะครับหรือว่า กองสลากเล่าสิซับขาหลอกอาจารย์เวียงจันทน์หรือว่าอาจารย์เวียงจันทน์สิซับขาหลอกกองสลากเล่าก็บ่รู้เนาะครับเนาะ อันนี้ แต่ว่าเพิ่นให้มา3คู่เน้นๆนะครับพี่น้องซี่ แต่ว่าเพิ่นฟันเม็ดเดียวเขียนๆนะครับว่า เลขชุดนี้นะครับเนาะภายในชุดนี้นะครับ เพิ่นจับออกมาให้แล้วพี่น้อง ผู้ใดมักชอบบ่คอมเมนต์มาได้นะครับ เลขตัวนี้เนาะครับเนาะที่อาจารย์เพิ่นให้มานะครับเดี๋ยวแอด พาพี่น้องเขาเบิ่งชมไปนำกันนะครับ เอากล่องของแอดเป็นอย่างบัดนี้พี่น้อง เอา ขออนุญาตเด้อปูดอนปูตานะครับ มื้อนี้แอดมาจอดรถท้ายถ้ำอยู่ข้างดอนปูตาน้ำเนาะครับเนาะ บ่แจ้งนะครับอยู่ดีๆตัวเลขบ่เห็นเลยพี่น้อง FC เอาเป็นแปลกๆเด้อบัดนี้ขออนุญาตเด้อปูเด้อ อ๋อคือเปลี่ยนจังซี่พี่น้อง กลางวันดินี่กลางวันเสียกๆเด้อนี่อยู่ดอนปูตานะครับเนาะ แอดมาจอดรถอยู่ ดอนปูตานะครับพี่น้อง อ๋อขออนุญาตปูแล้วนะครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไปพร้อมนะครับผม ครับอาจารย์จับคู่ให้ก็มีเลขเวียนชุดใหญ่นะครับ58 57 54 08 74นะครับ38 37 30 35แล้วก็27นะครับที่วงกลมให้อาจารย์คัดออกมา ก็คือ08 30กับ38นะครับพี่น้องซี่ ครับ ฟัน38นะครับพี่น้องซี่ตัววิ่งตัวเจาะ ครับเม็ดเดียวนะครับ8008นะครับแต่ว่าอาจารย์ให้เน้นหมดทั้ง3คู่นะครับ ครับเพิ่นได้มาแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็มี0880 0330นะครับ3883นะครับพี่น้อง ครับเอาให้ไล่เด็ดๆเลข3ตัว308 808ครับพี่น้องซี่เอาแนวทางมือนี้ก็ คงจะแตกคงจะปังนะครับ อ๋อมาว่างไปทางนี้บ่เห็นเลยพี่น้อง แปลกอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวอยากขออนุญาตปูอีกจักรอบสักกันนะครับ ครับดอนตาปูดอนปูตานะครับ <coughs> ศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับอยู่ดอนนี้นะครับพี่น้องซี่ นี่คือดอนปูตานะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อปูลูกหลานมาจอดท้ายถ้ำลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเข้ากะ ให้เห็นให้ชัดให้เจน เอาพี่น้อง พี่น้องยูซี่แคปหน้าจอนะครับ โอ้พี่น้องกล่องบ่รู้บ่เคยเป็นยักเทือได้กล่องของแอด เอาปฏิหารปูโชว์ปฏิหารแล้วนะครับ เอาให้เขาเด้อปูเด้อ เลขที่แอด นำมาเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนเนาะครับเนาะสุขโชคมันๆ เฮงๆปังๆกับแนวทางของ เอาแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง เอาอีกจักรอบนึงพอบ่ชัดเจนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ